วัสดีค่ะวันนี้อยู่จำมากินข้าวกับผักนะคะ จะกันไม่ข้าวเลยค่ะ กินไหมคะทุกคน ยำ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 
คุยปนเร็ว อืม
อร่อยมากเลยค่ะเด็กๆ
ซดข้าวด้วย
มันอย่างนี้ค่ะเด็กๆอร่อยมากเลยค่ะเด็กๆ
มีผักอะไรบ้างคะ
มีแบบกุมากรีมีแต่
ยกให้เพื่อนๆดูหน่อย ยกทีละอันสิลูก
มีผลด้วยค่ะมีแต่ มีแบบ
มีแตงกวา
มีแตงกวา มีข้าวโพดมีผัก มีบรอกโคลีค่ะ มีข้าวด้วยค่ะ อร่อยนะคะ
เธอชอบกินผักอะไรคะ
ก็มีผักอันนี้ชอบกิน อันนี้ชอบก็ไปกิน อันนี้ชอบกินนี้กับกินนี้
ไหนกินให้ดูหน่อย จ้ำป่นเลยลูก ผัก
มีแล้วค่ะเด็กๆ
นี่ไหมเชอคุยขึ้นแม่หน่อยไหมเชอ
เอ้าแม่ทำอะไรของเธอที่แม่
เอาซดข้าวลูก เอาข้าวจ้ำป่นมานะ โอ้ไม่ใช่เอาผัก ว้าว ยัมมี่ อืมเอามากินดีๆลูก
จะลองไลฟ์สด
อืม
ไม่แบบค่ะ หอม